นางพญา เขาโค้ง ท่านผู้ชม สวยที่สุด ท่านผู้ชมนี่นางพญาเขาโค้ง แท้ท่านผู้ชมเหนือ ดินกำแพงเพชรท่านผู้ชม เหมือนเหนือสุมกอเลยท่านผู้ชม เนี่ยรอยตอกตัด สาย Jamlong Long ยนิ้วมือ เหมือนหงสุพรรณเลยท่านผู้ชม เนี่ย สวยที่สุด เนี่ย รอยตอกตัด นางพญา เขาโค้ง สวยที่สุด สนใจติดต่อได้ สาย Jamlong 062 636 3451นางพญา เขาโค้งท่านผู้ชม มีหน้าตาเห็นหมด สวยที่สุด สาย Jamlong จบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ